ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวครืนผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อค่าย ส. ผีเสื้อนี่จะเปลี่ยนหลักเลยครับ จากหลัก 2.0 จะเปลี่ยนเป็นหลักใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าครืนหลัก
นี่ละว่าเห็นตำรวจเมืองไทยเมืองอเมริกา ตำรวจเมืองพม่ากัมพูชาเมืองลาว
จะใช้เป็นหลัก 2.4 แข็งแรงกว่าครับ
จังแม่นสุขสำราญข้าราชการยุคใหม่เพิ่นเข้าถึงประชาชน หาล้อสี
ก็มาเบิ่งขนาด ขนาดนี่ใช้เป็นบ่วง 5 นิ้วครับ
เครื่องแบบตำรวจไปจับมันทำแม่หมวดเอามาเข้า
บ่วง 5 นิ้ว บ่วงนี่สิกลมงามครับ แล้วแต่วิธีการเฮ็ดนะครับของแต่ละช่าง แต่อันนี้ก็บอกบ่ได้เด้อครับ เด้อ มันเป็นเคล็ดลับเฉพาะครับผม มันก็สูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะ ช่างใดช่างมันเนาะ มันก็บอกบ่ได้เนาะ เป็นความลับนะครับ <laughs> มีการต่อสายครับ มาเบิ่งการต่อสาย ต่อสายใส่คือกันกับครืนหลักอะครับ
เห็นมาแล้วหัวใจคิดนาย เห็นมาแล้วหัวใจคิดนาย อยู่เมืองไทยขี้ร้ายตำรวจให้กว่าโจร ไทยจังคนตั้ง
ต่อสายครับ เราสามารถดึงได้เนียนกว่านี้ครับ หากผมจะบ่ดึง เพราะว่าเอ็นมันสิเสียนะครับ เอ็นมันสิเบิดแรงยืดหยุ่นก่อน เวลาติดมันก็สามารถสิขาดง่ายนะครับ เอาไปให้มันยืดเอาเองดีกว่าเวลาติดครับ จั่งใดก็บ่มีหลุดอยู่แล้วครับผม นี่ก็คือ มันก็เป็นเคล็ดอีกอย่างหนึ่งครับ แล้วก็มาเบิ่งลวดลายครับ อันนี้คือลวดลายตามสไตล์ค่าย ส. ครับผม มันก็ ผู้ว่างามเพิ่นก็ว่างามเนาะ ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่มักอะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็คือส่งลูกค้าครับผม ลูกค้าสั่งไว้สองชุดครับ ชุดแรกก็ 15 หลัก ชุดนี้ 20 หลักครับ
เหตุว่านั้นตามเรื่องเป็นมา เว้าเรื่องยานวัดกันละยาขึ้นศาลส่งฟ้องเศร้าโลกเขากำลังจ้องซุ้มเจ้าหูบ่
อันนี้คือรายละเอียดงาน ก็เหลือ ผูกสายเมนแล้วก็ หยอดกาวเก็บรายละเอียด นี่ก็พร้อมส่งแล้วครับ ครับ อันนี้คือรายละเอียดงานค่าย ส.ครับ แล้วก็มาเบิ่ง อันนี้มันก็คือ ด้ายม้วนเดียวกันนะครับ แต่เวลาพันเราก็ สามารถสิ ใช้จินตนาการเอาเนาะ แล้วแต่ไผสิเฮ็ดนะครับ สร้างขึ้นมาสิเอาลายใดลายใดก็ มันคือว่ามันสิงาม งามสำหรับเราล่ะ บ่รู้ล่ะ <laughs> เขาสิมักบ่มักนะครับเนาะ <laughs> แต่ผมก็มักล่ะ บ่งามก็ส่งคืนก็ บ่รับคืนเด้อครับเด้อ <laughs> แต่รับซ่อมครับ ก็แม่นมีปัญหามาก็ ส่งมาได้ครับ เดี๋ยวผม มัน จั่งใด หม้องใดมันขาดหม้องใดมันเสียก็ คันแม่น อยากซ่อมก็ส่งมาซ่อมได้ แต่มันสิคุ้มค่าส่งบ่ครับ เท่านั้นล่ะครับผม ครับฝากด้วยครับสำหรับ ครืนผีเสื้อค่าย ส.ครับ สนใจก็ติดต่อมาทาง LINE เด้อครับเด้อทาง LINE ตอบทุกคนนะครับผม แล้วก็ฝากเสียงนำครับ เสียงหมาน เสียงหมานค่าย ส.เด้อครับเด้อ เสียงนี้สิให้ ไปหลายเสียงอยู่ครับ กวักอีลุ้มนกเป็ด กะปูดจีซอน เสียงที่เขาใช้กันหลายๆอะครับ เสียงที่เขามักต่อกันนะครับผม นี่ก็สิให้ไปเบิดเลยในเมมเดียว ก็ว่า ซื้อเทื่อเดียวก็คุ้มไปคือกันครับสำหรับเสียง เสียงนี่สำหรับอีลุ้มปีนี้ก็ สิเฮ็ดไว้สามเสียงครับใช้แค่สามเสียง บ่มีเวลาเฮ็ด เสียงนี่ก็คือตัดต่อเองเบิดครับ แล้วแต่ สูตร แต่สูตรไผสูตรมันน่ะเนาะของแต่ละค่ายแต่ละ อันนี้อันใดมันหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ ครับก็ฝากไว้นะครับ ฝาก กดติดตามช่อง ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวมีผลงานดีๆมาให้ รับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ